สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้กับอากาศดีๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเป็น โปรแกรมการเคลือบแก้วที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถ Fortuner นะครับ Legender นะครับตัว 2.8 ขับ 4 เลยนะฮะเคลือบโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกเครื่องห้องโดยสารและล้อแม็กนะครับสำหรับคันนี้จะดูแปลกตาไปสักเล็กน้อยจากปกติที่เรา เคลือบแก้ว Fortuner Legender ทุกๆคันจะเป็น เดิม มาหมดจนเริ่มคันหลังๆนี่เริ่มมีของแต่งเข้ามาเช่นล้อแม็ก มีโช้คมาคันนี้แตกต่างเข้าไปอีกนะฮะจะมีส่วนในส่วนของฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนนะครับ มีส่วนนี้ด้วยไฟตัดหมอกของ Gazoo Racing นะ GR Sport เนี่ยสวยดีนะคือเป็นชุดแต่งที่ออกมา เข้ารูปเข้าทรงมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงอันนี้จะเป็นของ Monza Shop นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับก่อนหน้านี้เราจะทำการเคลือบแก้วเนี่ยเราจะเตรียมผิวก่อนมาข้างนอกเนี่ยไม่เห็นแล้วว่ามีรอยรู้อย่างเดียวว่ามีความเงาอย่างเดียวซึ่งตอนนี้ผมตั้งใจโชว์ความเงาล้วนๆเลยขอบคุณแดดมากๆสำหรับสีขาวเนี่ยอยากได้แดดประมาณนี้เลยนะเพื่อได้เห็นถึงความเงาของสีขาวหลายๆคนถ้าหมอกออกมาแล้วเจอแต่แดดเลยเนี่ย มันจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับสำหรับสีขาวจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับจะเห็นแต่ความสว่างของแดดอย่างเดียวอันนี้โชคดีมากแดดกำลังดีอากาศดีๆนะฮะอากาศเย็นเล็กน้อยนะครับกับฝากระโปรงคาร์บอนนะฮะคันชิ้นนี้นะครับ ใช้เวลาในการทำที่ค่อนข้างนานนิดหนึ่งเพราะว่าเวลาที่ออกมาจากโรงงานหรือว่าออกมาจากสำนักเนี่ย ตัวคาร์บอนเองเนี่ยที่จริงคงขัดเรียบร้อยแล้วแต่ถึงเวลาเขาเซ็ตตัวพวกเรซินพวกนี้มันจะหดตัวเล็กน้อยมันจะเห็นรอยที่ของการขัดหยาบมาเราจะต้องขัด ละเอียดกับฝากระโปรงอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะการเคลือบอีกครั้งหนึ่งฝากระโปรงของ จะบอกประโยชน์ของฝากระโปรงของ Fortuner ก่อนเลยปกติฝากระโปรง Fortuner เนี่ยหนักมากนะครับ หนักมากเสร็จคือปกติเขาก็เปิดแค่นี้แล้วคนไหนคนตัวเล็กๆนั้นเปิดค้างแล้วเอาไม้ค้ำไม่ถึงอ่ะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เกือบไม่ถึงแต่ว่าอันเนี้ยเบามากเบาขึ้นเยอะเบากว่าเดิมเยอะมากแล้วเวลาลงไปเนี่ย ตอนนี้ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ไม่เหมือนกับฝากระโปรงเหล็กที่มากับตัวรถ ปล่อยไม่ลง ปล่อยแล้วมันไม่ลงเข้าที่จะต้องกดเล็กน้อยแต่เวลากดเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งของที่เขาบอกมาให้กดได้อยู่ใต้ฝากระโปรงจะมีเห็นอยู่ครับเราต้องสังเกตดูเล็กน้อยนะฝากระโปรงวาง ปล่อยไม่ลงไม่ได้บางทีปล่อยวางแรงๆตรงข้อต่อฝากระโปรงแตกด้วยนะครับแต่ต้องรู้วิธีในการใส่ ในการปิดเล็กน้อยนะครับรถทุกคันมีทริคหมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะเก็บรายละเอียดในการใช้งานเขายังไงนะครับโอเคเราพามาดูตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจงานนะอย่างที่ผมบอกนะทุกคันในการเคลือบแก้วของเราจะมีการตรวจงานทุกคันก่อนที่จะเข้าอบเพราะหลังจากที่อบแล้วเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรค่อนข้างยากคันนี้นี่ไม่ได้ทำแต่ฝากระโปรงล้อแม็กนะช่วงล่างเขาก็ทำมานะเห็นไหมฮะข้างล่างเป็น Profender นะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวแล้วรู้สึกเหมือนจะยก สูงมาเล็กน้อยนะไอแผ่นส้มๆนะน่าจะเป็นตัวที่ยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนตัวโช้คในสโป๊ก Profender น่าจะเป็นตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับ รอบคันเปลี่ยนล้อแม็กนะฝากระโปรงภายในยังคงเดิมอยู่แต่ว่า พวงมาลัยไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับ สวยงามนะครับ มากๆเลยนะครับคันนี้นะครับภายในห้องเครื่องห้องโดยสารเราก็ทำการเคลือบแก้วให้ด้วยเนาะนี่ครับข้างหลังก็เป็นโช้ค ไม่แน่ใจว่าสปริงคิงหรือเปล่าแต่ว่าโช้คเป็น Profender เหมือนเดิมคันนี้คือใส่มาเต็มฮะก่อนที่เราจะมาเคลือบแก้วกันลูกค้าก็จะไปแต่งกันมาก่อน ยังคงเป็นป้ายแดงอยู่รอยน้อยมากแต่ก็ยังมีบ้างเล็กน้อยนะฮะสำหรับฝาชิ้นส่วนที่เป็นข้างบนหลังคาเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะจะเป็นสีดำถ้าปกติถ้ามีแดดจัดๆเนี่ยจะเห็นเป็นเมทัลลิกสีน้ำเงินเลยทีเดียวตอนนี้นะครับเวลาออกแดดแบบไม่มีแดดนี่เป็นสีดำนะครับไม่รู้เห็นหรือมาไม่เห็นนะเห็นแต่ความเงาอย่างเดียวเลยนะ สุดยอดนะครับ นี่นะครับโอเคแล้วนี้เราก็จะไปอยู่นานเอาเข้าห้องอบได้เลยนะฮะเพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเยอะนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับเอาเข้าห้องอบก็เป็นขั้นตอนการต่อไปเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณรถหวอนะครับไม่ว่าจะไลฟ์สดกันกี่รอบรถหวอก็จะมาหน้าร้านผมทุกครั้งนะฮะ ขอบคุณจริงๆฮะไม่รู้ทำไม ไลฟ์สดทีไรรถหวอมาทุกที เป็นพ็อปประกอบฉากนะฮะมีทุกครั้งนะฮะขอบคุณจริง ขอให้ปลอดภัยนะครับโอเคนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะก็จะเข้าสู่ในกระบวนการการอบอินฟราเรดรอบสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะส่งงานกันช่วงบ่ายๆเพราะว่าคันนี้นะครับตามกำหนดการทุกอย่างเป๊ะๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับกับรถที่ทำตาม ขั้นตอนนะครับอย่างนี้นะครับสบายใจได้น้ำยาจะอยู่กับตัวรถสวยงามจริงๆนะครับ ขยับนิดนึงให้มันตรงหน่อย นะครับ ล้อนี่ดูบึกบึนมากนะฮะโช้คนี่เซ็ตมากำลังดีมากไม่สูงเกินไป นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่าตัว Profender เป็นยังไงต้องลองสอบถามให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าเวลาขับแล้วเจ๋งไหมนะฮะจะได้บอกต่อกับลูกค้าคนอื่นได้ด้วยนะครับจะบอกว่าคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ค่อนข้างแต่งค่อนข้างสุดนะฮะ แล้วก็ รับรองว่าน่าจะยังไม่จบเท่านี้ <laughs> ปกตินะฮะคนแต่งรถนะฮะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไงฝากระโปรงมาอยู่ในห้องในนี้นะครับเงางามมากๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ Gazoo Racing นะชิ้นส่วนนี้สวยนะผมชอบเลย นะ ถ้าเป็นปกติมันก็จะมีที่ปากที่หูกระจกอีกแต่หูกระจกมันจะมีรอยลายคาดแดงมาของ TRD นะครับ มีอะไรอีกนะ สวยงามทั้งนั้นนะครับ เช็ดนี่ด้วยที่เหยียบก่อนส่งก็ได้ เนี่ยเราพามาดูกันนะครับ ในห้องนะครับ ซึ่ง ยังไงก็เงานะ ถ้าไปตรวจงานในข้างนอกสีขาวที่บอกเลยว่าดูยากมากแต่ตอนส่งงานผมอาจจะส่งในห้องมืดห้องสตูดิโอ2นะครับเพื่อได้เห็นความเงาแท้จริงของสีขาวเพราะวันนี้กำหนดส่งช่วงบ่ายแล้วนะครับอาจจะไม่ได้มาส่งกันกลางคืนเพราะนั้นนะฮะ ก็ได้ทำตามเวลาทุกขั้นตอนนะครับอันนี้ครับก็เป็นอินฟราเรดนะครับตัวอินฟราเรดพวกนี้มีความร้อนอยู่จริงนะครับไม่ใช่เป็นหลอดสีแดงนะครับ ไม่ใช่เป็นหลอดไฟสีแดงนะฮะ ถ้าอยากรู้นะครับเอามือท่านมาอังที่ร้านได้นะครับจะได้เห็นเลยว่ามันหลอดร้อนนะ ไม่ธรรมดานะ อันนี้ปรับระดับความสูงต่ำได้นะครับตามขนาดของตัวรถนะก่อนหน้านี้จะมีรถ Fortuner ที่แบบสูงมากๆคันหนึ่งนะอันนั้นก็เราก็ปรับระดับให้มันเหมาะสมกับตัวรถแล้วนะครับสวยงามจริงๆนะครับ ขอปิดไฟ นะครับ ระดับความสูง ขึ้นมาอีกหน่อยนึงขึ้นมาอีกเข้าข้างหลังอ่ะ มันจะได้อบข้างบนก่อน ประมาณนี้ ขอปรับ เล็กน้อยนะครับ โอเคครับ เยี่ยมยอดนะครับ ตอนนี้นะครับก็คงจะคุยกันได้อีกไม่นานนะครับเพราะอุณหภูมิในห้องจะสูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงประมาณ60 องศาแล้วมันก็หยุดพอดีนะครับเราทำการทดลองนะครับ กับการอบอินฟราเรดเนี่ยอยู่หลายรอบมากนะครับสำหรับใครที่ยังคง สงสัยนะครับว่าอินฟราเรดมีไว้ทำไม โทรมาถามก็ได้หรือดูคลิปหลังๆก็ได้ก่อนหน้านี้อธิบายไว้อย่างชัดเจนมากมายก่ายกองเลยทีเดียวกับการอบอินฟราเรดของเรานะครับอบทุกคันเครื่องทุกคันอบทุกคันแพ็กเกจ เล็กแพ็กเกจใหญ่ อบหมดนะฮะเพราะน้ำยาของเราออกแบบมากับ เครื่องอบอินฟราเรดนะฮะเพราะน้ำยาเรามันไม่มาจากในประเทศมาจากต่างประเทศนะครับผมเพราะต่างประเทศเขาอากาศไม่เหมือนบ้านเราแต่อากาศบ้านเราก็มีความชื้นสัมผัสในอากาศที่มากกว่าต่างประเทศนะครับอินฟราเรดช่วยในเรื่องของการลดความชื้นก่อนแล้วก็เรื่องของการทำให้สีเนี่ยหรือว่าเคลือบแก้วเนี่ยเซ็ตตัวได้ดีนะครับมันเป็นรังสีนะไม่ได้มีแต่ความร้อนนะครับถ้ามองหรือว่าใช้กล้องที่ เทพๆหน่อย มันจะเห็นเป็นลำเลยเห็นเป็นลำแสงเลยนะครับ มันไม่ใช่เพียงความร้อนอย่างเดียว หลอดพวกนี้มันจะเป็นรังสีออกมาด้วยครับซึ่งรังสีพวกนี้ไม่ใช่รังสีที่มีอันตรายกับผิวนะรังสีอินฟราเรดเนี่ย มีค่านะครับกับเขาเรียกว่า มีประโยชน์ทางการแพทย์ด้วยนะครับ ว่าสามารถไปอบกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะฮะ ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้นะครับช่วงนี้ Fortuner Legender ออกกันแล้ว ได้กันทุกคนแล้วนะครับรีบจองคิวกันเข้ามาเร็วๆนี้จะมีมาอีกนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงส่งงานวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ